มาเลยครับอยู่กับอารีนา เฮ้ย ดูฝั่งนั้นสิ
เขาซื้อมา
ไม่ใช่ <laughs> ฉันหมายถึงไอ้โลโก้ปืนสองอันนั่นน่ะ
ดูแต่ผู้หญิงวะ
<laughs> เขามาแต่ไหนกันโอเคต้องเลือกปืนที่มัน จะไซส์คืออะไรจะใช้ ใส่พวก
ไทยแฟนเรา ปืนจะไซส์ป่ะ
มาแล้ว คว้าระเบิดไปแล้ว โอ้ยมาอย่างกับอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย What the fuck ว้าว ตื้อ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 แตว แตวแนวแนว เย้ยอ่ะฮะ อะไรอยากเดินโดนแฟนเหรอ ตุ้ม ตุ้มตุ้ม ใครมันโหดขนาดนี้มันเนี่ย ไป ไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปบ้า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 เหอะ อย่าห้าว เฮ้ยมันฆ่าเพื่อนเรา ฉันต้องฆ่ามันไงล่ะ ปัสปูเรียบร้อยครับ ฆ่าขวดดากเนี่ยฝั่งนั้นโหดจังเลยอะหรือว่าฝั่งเรากระโปงเอง ไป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  let's go โอเคไปด้านนี้อะด้านซ้ายมี สวย เสร็จไปหนึ่ง ขวาซ้ายไม่มีไปต่อ เดินอย่างระมัดระวัง
คนในทีมกูว่ารำคาญตายห่า
เย้ยยังไม่เปิดไมค์นะจะไม่ได้เปิดไมค์สักหน่อยเฮ้ยบายสไลด์มาอย่างนี้ก็ตายสิครับ มันคือน่าจะลื่นนะเนี่ย ไอ้พวกนี้จะลื่นนะเนี่ยนายปิดเลยเพื่อนนายเปิดทำไม ฉันอายข้าเจ้า เดี๋ยวนะ มาละมาละ ไหน มาจะเอาเพื่อนตาย เพื่อนจะตาย เพื่อนจะตายตรงหน้าเลยอะ เอามันหายไปไหนไม่มาหรอปะเนี่ย นั่นไงมาละ มาแล้ว ไอ้หมอนี่มันชอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม งั้นเราจะหยอดระเบิดใส่มัน เฮ้ย โอ้ยบ้านี่ แหม่
โอ้โหแม่งมนุษย์ใส่กล้าหาญชิบหาย
จริงเหรอ เอ้ยโอ้โห โอ้โหไอ้นี่มันไททันเกาะชัดๆเลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะดูยังไงก็ใช่เลย ระเบิดระเบิดระเบิดหนึ่งสองไปไป โอ้ยยิงมันดีเพื่อนยิงมันนี่เอา
เรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อยจบแล้วชีวิตฉันไม่มีเหลืออะไรแล้วไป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  ติ๊ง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 ไหน โอ้ยอย่า แกกำล ยิงไข่ฉันอยู่ ไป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  นี่ซ้ายขวาด้านหลังไม่มีสวยมาแย่งคิวเพื่อนเฉยเลยปะโถ นี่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 โอ้โหมันแย่งคิวเพื่อนไป2คิวแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรอะไรอะไรดูมันยิงดิโอ้เขาเจ้ายิงอะไรกันนะครับโอ้โหดูเขาเจ้ายิงอะไรกันน่ะสงสัยต้องปาระเบิดไปแล้วมันอยากกินระเบิดปะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งมา มันไม่โดนครับ
ไอ้เหี้ยระเบิด
<laughs> โทษทีเพื่อน ไม่เจ็บเหรอโทษทีจริงๆเรากะเอาตายแหละเพื่อนโทษที <laughs> สวยอย่างนั้นแหละเออว่าย ไข่มันเนี่ย โอ้โห ไปถือปืนลูกซองอย่างความมั่นใจ วิ่งไปแล้วใส่ไข่โอ้ มาพวกแกต้องเจอพิเศษแล้วล่ะแบบไม่ใส่ไข่อะนะพิเศษใส่ไข่ไม่ใช่เหรอวะ แบบไม่ใส่ไข่นี่มันไม่ใช่พิเศษนะ มันไงเจอคนละโอ้โหสไลด์อย่างเท่สไลด์อย่างเท่ต้องมาจบชีวิตติดตรงนี้เลยน้องเอ้ย นี่สวยเพื่อนนายเก่งมาก เออโอ้ยเบาตาค่ะ เบาตาหลบก่อน โอ้ใจเย็นอะไรอะไรใครมาเนี่ยใครมาด้านนี้ใครมาด้านนี้เออแลกกันแล้วกันไอ้นั่นไม่ไอ้นั่นมันยืนยิงใช่ไหมไม่แลก อ้าวฟังเรามี3คนเนาะ โอ้ ไป ตื่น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  ตุ้ม อุ้ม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 เรียบร้อยโอ้มา มีคนบุกเข้ามาแล้วมีคนฝ่าผมล้มเข้ามา ตัวนี้ป้องกันไว้อย่าให้มันเดี๋ยวโอ้โห แหลกขนาดนี้ แหลกขนาดนี้โอ๊ย มีคนปาระเบิดเข้ามา ว้าวโอ้โหเดี๋ยวนะ เราต้องเอาจริงจังนะฮะตอนนี้สถานการณ์เลวร้ายมาก ใช่เพราะมันมี4ตัวไงล่ะ ทุกคนก่อนจะไปสู้นะปาระเบิดแฟลชไปก่อนด้วยโอเคไหมถ้าเข้าใจแล้วทำด้วย ถึงช่วงจริงจังแล้วสิ แหม ให้ได้คิวแล้วนำเลยนะได้ใจเหรอฮะ ฮะ หายไปไหนแล้ว
เออ บา
มันตายแล้วระเบิดอ๋อ
ระเบิดในเลย
โทษทีเพื่อน
กูว่าอยู่กูเก็บหมดทุกตัวนะเมื่อกี้3-4ตัวนะ มันใครฆ่ากูยังสงสัย
ไปยิงเพื่อนใจเลย โดนระเบิดเต็มหน้าเลย อะไรวะเนี่ย ไป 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 อะไรอะไรโอ้ย ได้ยิงมันอย่างนี้ใช่ไหม เอาไปกิน เยอะเฮ้ยดูเขายิงมาสิ
มันเรานำ
ยิงอย่างมั่นใจระเบิดแฟลชไป ไปเอายิงเพื่อนตัวเองทำไม ตอน นี่ไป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 ตื้อตื้อเอ้ยตอนนั้นมี เออให้มันรู้ซะบ้างไผเป็นไผ เนี่ยไผเป็นไผเนี่ยพ่อใหญ่สีผมจะบอกพ่อใหญ่สีพ่อใหญ่สีพ่อใหญ่สีนะ ตายห่าไปละ ไปไปไปเพื่อนเพื่อนจะจบแล้วจะจบแล้วไปเลยไปเลย ตื้อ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 ไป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  let's go let's go ไปไปในหอไปไปในหอ ยิงมันเลยนั่นแหละมันขี้แตกเลยวู้ฮู้ วู้ไป ไปบุกถิ่นมันเลย
เด็ด
นานๆที่จะได้ชนะโอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่นางสานี่
ไอ้เหี้ยเพื่อน MVP
ใครวะเนี่ย
กูฆ่า15ตัวเพื่อนฆ่า14ตัวได้ MVP What the
<laughs> เพื่อนตายเจ็ดหรือเปล่าเพื่อนอาจจะตายน้อยกว่า
เพื่อนตาย2นะเว้ยยิงได้2นะเว้ยอ๋อเหี้ยช่วยเหลือ7
อาจจะช่วยเหลือเยอะไหมเกี่ยวไหม
ใช่ใช่ช่วยเหลือเยอะ